จริงๆหลายคนก็เคยมาพูดกับผมบอกเออ อนาคตใหม่ก้าวไกลในความจริงมีอะไรคล้ายๆประชาธิปัตย์ในสมัยก่อนขณะนี้ ถ้าจะมีพรรคที่เริ่มขยับให้คนมีความรู้สึกว่าเป็น สถาบันมากขึ้นเนี่ยก็คือพรรคก้าวไกลภาพพรรคอนาคตใหม่เดิมซึ่งค่อนข้างอยู่ภายใต้เงาของคุณธนาธร
ครับ อืม
แต่พอมันเกิดเหตุแล้วเนี่ยพอพรรคก้าวไกล ดำเนินงานมายาวนานอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันเริ่ม มีความรู้สึกว่าพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนของ ชุดความคิด นะซึ่งคนจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่เป็นชุดความคิดที่มีความชัดเจนตกผลึก
โอเค
คำว่าความเป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยผมผมพูดง่ายๆนะครับว่า
อืม
วันนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อพรรค
อืม
นะ สมมุติผมบอก ชื่อพรรค ชาติไทยพัฒนา
โอเค
คุณพูดว่าเป็นพรรคของใคร
ก็พรรคของคุณบรรหาร
ถูก
อ่า
ผมพูดถึงพรรค เพื่อไทย
ครับ
พรรคของใคร
อ่าก็ชื่อคุณทักษิณลอยมา
ถูกต้อง
อ่า
ผมพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
อ่าผมนึกถึงคุณควง <laughs> อ่า
แต่
โอเค
มันไม่ใช่หรอก
โอเคโอเค
นะครับเพราะว่าผมว่า ถ้าคุณพูดคุณควงเนี่ย
อ่า
ผมว่าคนดูจำนวนมากก็
จำไม่ได้
ไม่รู้เลย
โอเค
ว่าว่าคืออะไร
กลับกลับ
จริงๆก็คือว่าความเป็นสถาบันเนี่ยมันเริ่มจากตรงนั้นก่อน
อืม
ว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลหรือตระกูล ซึ่งถูกมองว่าเป็นเจ้าของพรรค
อืม
นะครับแล้วพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยหมายความว่า ระบบภายในพรรคก็ต้องเป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างกรณีพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคมาเจ็ดครั้ง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็แต่ละครั้งก็ไม่มีใครตอบได้ว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจ
อืม
ขึ้นมาก็อยู่ที่กระบวนการของพรรคเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเป็นสถาบัน
โอเค
นะฮะ ถ้าพูดด้วยความเป็นธรรม ขณะนี้ ถ้าจะมีพรรคที่เริ่มขยับให้คนมีความรู้สึกว่าเป็น สถาบันมากขึ้นเนี่ยก็คือพรรคก้าวไกล
ครับ อืมอืม
นะครับซึ่งอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งเป็น จะไปใช้คำว่าเหตุบังเอิญก็ไม่ใช่แต่มันมันบังมันมันเป็นเพราะมันมีเหตุ
ครับ มีเหตุมันมีเหตุมันมีเหตุอ่ามันมีเหตุ
ว่าคุณธนาธรเนี่ยถูกตัดสิทธิ์
ครับ โอเค
นะฮะตรงเนี้ยเลยเลยทำให้ภาพพรรคอนาคตใหม่เดิมซึ่งค่อนข้างอยู่ภายใต้เงาของคุณธนาธร
อืม
แต่พอมันเกิดเหตุแล้วเนี่ยพอพรรคก้าวไกล ดำเนินงานมายาวนานอย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันเริ่ม มีความรู้สึกว่าพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนของ ชุดความคิด นะซึ่งคนจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่เป็นชุดความคิดที่มีความชัดเจนตกผลึกและรวมตัวของคนที่
โอเค
คิดในแนวทางนี้
ครับ
ซึ่ง ประชาธิปัตย์ตอนที่บอกว่าเป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมันก็มีแกนหลักของความเชื่อในบางเรื่องอยู่
ลักษณะ อืม
นะครับแล้วก็จริงๆหลายคนก็เคยมาพูดกับผมว่าเออ อนาคตใหม่ก้าวไกลในความจริงมีอะไรคล้ายๆประชาธิปัตย์ในสมัยก่อนๆนะฮะก็คือหมายความว่า
นี่กำลังจะถามเหมือนกันเรื่องนี้ <laughs> ครับ
อย่างอย่างที่บอกก็คืออยู่รวมกันด้วยชุดความคิด
อ่า อืม
นะครับแล้วก็มีลักษณะที่จะผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าความเป็นสถาบัน จะมีความได้เปรียบ
ครับ
เพราะความเป็นสถาบันเนี่ยมันควรจะมีความหลากหลาย
อืม
ในเชิงความคิดภายใน
ครับ
ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงง่ายกว่าการที่มีเจ้าของพรรคเพราะถ้าเจ้าของพรรคเกิดไม่ปรับใครก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
มันก็จบไป
ครับทีนี้คุณอภิสิทธิ์เปรียบเทียบมาระหว่างประชาธิปัตย์กับก้าวไกลนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เอาพูดกันในวงการเมืองก็มีการชูมีการคุยประเด็นนี้ขึ้นมาผมมีสองเรื่องหนึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าประชาธิปัตย์รอบนี้เป็นสมมุตินะสมมุติเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่เรียกเรตติ้งกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนมองว่าประชาธิปัตย์เวลาเป็นฝ่ายค้านคือผลงานดีมากๆเป็นเป็นรอบนี้แล้ว กอบกู้เรตติ้งก่อนอันนี้คุณอภิสิทธิ์คิดยังไงในเรื่องนี้
คือ สิ่งสำคัญของ
ครับ
ของพรรคการเมืองที่ดี
อืม
คือคุณต้องพร้อมเป็นทั้งพรรครัฐบาลและเป็นพรรคทั้งฝ่ายค้าน
โอเค
แล้วก็ผมก็พูดเสมอว่าการเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ก็สามารถทำประโยชน์
อืม
ได้มากมาย
ครับ
จริงๆแล้ว ประเทศเศรษฐกิจระบบการเมืองที่เข้มแข็งเนี่ย
อืม
ต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง นะครับการที่ประเทศไหน ระบบเศรษฐกิจไหน
อืม
การเมืองไหนเนี่ย ไม่มีฝ่ายค้านเลย
อืม
หรือมีฝ่ายค้านที่อ่อนแอเนี่ยสุ่มเสี่ยงมาก
อืม
นะครับต่อการที่จะเกิดปัญหาขึ้นต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านเนี่ยเป็น เป็นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
ครับ
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์จริงๆในประวัติศาสตร์ของพรรคส่วนใหญ่
ครับ
ก็อยู่เป็นฝ่ายค้าน
อืม
แล้วก็มีบทบาทในการทำงานในสภาอย่างค่อนข้างเข้มแข็ง
อืม
ถ้าประชาธิปัตย์จะต้องไปเป็นฝ่ายค้านหลังการเลือกตั้งและสามารถทำหน้าที่นั้นได้ดี
ครับ
มันก็เป็นโอกาสในการที่จะ ฟื้นฟู
อืม
หรือเรียกคะแนนนิยมของพรรคกลับคืนมา
อ่ะทีนี้กลับมาสู่คำถามนี้แล้วว่า มีข้อสังเกตบอกงั้นถ้าประชาธิปัตย์จับคู่กับก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนี่เริ่มมีการพูดกันอย่างนี้นะวันก่อนผมคุยกับสสประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งก็บอกเออแบบนี้น่าจะสนุกนะฮะผมถามในมุมคุณอภิสิทธิ์ก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ในฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นฝ่ายค้านที่ตรวจสอบกันได้แบบเข้มข้นเลยหรือเปล่า ในสมการนี้
คือต้องบอกก่อนนะว่าปกติเนี่ยมันไม่มีใครเลือกจับคู่กับใครเป็นฝ่ายค้าน
อ่า อ่าอันนี้ในคอการเมืองคุยกัน
มีส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยก็คือว่ามีคนเลือกไปจับคู่เป็นรัฐบาลไอ้ที่เหลือนะต้องมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน
ครับ โอเคโอเค
นะ
ครับ
แต่ว่า ถามว่าโอกาสที่จะเกิดฝ่ายค้านที่ประกอบไปด้วยประชาธิปัตย์กับก้าวไกลมีไหมผมว่ามี นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่า
อืม
ถ้าประชาธิปัตย์สามารถทำหน้าที่ได้แบบที่เคยทำตอนเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ก้าวไกลทำหน้าที่แบบที่เคยทำ
อืม
ในการเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านที่ผมว่ามีความน่าเกรงขามพอสมควร
อืม อืมน่าจะสนุก <laughs>